ว่าที่สมาชิกวุฒิสภาทยอยเข้ารับหนังสือรับรองการได้รับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาเพื่อเข้ารายงานตัวต่อสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาค่ะบรรยากาศที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งตั้งแต่ช่วงเช้ามีผู้ได้รับการรับรองผลการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาหรือสวจำนวน 58 จังหวัดทยอยเดินทางไปรับหนังสือรับรองการได้รับเลือกตั้งเพื่อนำไปใช้เป็นหลักฐานแสดงตนที่สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาโดยมีนายจงชัยเที่ยงธรรมสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดสุพรรณบุรีนายเสริมศักดิ์ทองศรีสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดบุรีรัมย์นายอาทิตย์ศรีตบุตรสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดหนองคายมารับเอกสารขณะที่นางอาภรณ์สารคำสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดอุดรธานีเดินทางมาพร้อมกับนายขวัญชัยไพรพนาสามีที่มาให้กำลังใจ นายสมชัยศรีสุทธิยากรกกต.ด้านกิจการบริหารงานเลือกตั้งคาดว่ากกต.จะประกาศรับรองผลเลือกตั้งสวที่เหลือได้ในเร็วๆนี้หรือช้าสุดไม่เกินวันที่ 29 เมษายนซึ่งจะไม่ทันการเปิดประชุมวุฒิสภานัดแรกในวันที่ 18 เมษายนส่วนข้อร้องเรียนผู้สมัครในพื้นที่กรุงเทพมหานครขณะนี้มี 4 เรื่องซึ่งกกต.กรุงเทพมหานครต้องเร่งสอบสวน